ครับวันนี้ครู คิดว่าพวกเราคงได้รับผลการเรียนกันทุกคนแล้วนะครับ อขอยินดีกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ ทราบว่าพวกเราทุกคนนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการสอบครั้งนี้เป็นอย่างมาก จนทำให้ผลการเรียนโรงเรียนของเรามีคะแนนรวมในระดับดีเยี่ยมนะครับคิดว่านะครับปีหน้าเทอมต่อไปนี้พวกเราจะสามารถทำคะแนนได้ดีไม่แพ้กับเทอมนี้นะครับขอให้พวกเราทุกคนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตในช่วงปิดเทอมขอให้ทุกคนนั้นโชคดีครับสวัสดีครับ
เอาละจ้ะเด็กๆ แล้ววันนี้ก็เป็นวันปิดภาคเรียนแล้ว ครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยออกมาแสดงความรู้สึก กับเทอมที่ผ่านมาหน่อยอะใครจะออกมาเป็นคนแรกจ๊ะ ใครโอ้
ผมครับ
เก่งมากมาเลยจ้ะ
ผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ทั้งจากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พี่ๆจากภาคีเครือข่าย พี่ๆจากอบตทุกคนที่คอยเป็นห่วงพวกเราเสมอมา และที่สำคัญปื๊ดขอขอบคุณทูลกระหม่อมหญิง ที่ทำให้พวกเราได้เรียนหนังสือ แม้จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล และคุณครูทุกคนครับ ที่คอยสอนหนังสือพวกเราครับ
เยี่ยมมากเลยตบมือให้เพื่อนหน่อยจ้า สุดยอดเลย
ครูเองก็รักทุกคนเช่นกันนะครับ และก็ต้องขอขอบใจทุกคนที่ทำให้ครูรู้จักตัวเอง มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต กับการเป็นผู้ให้
เอาครูจะกลับมาอีกไหมครับ
เด็กๆครับ ถ้าครูจะขอเดินตามรอยพระองค์ท่าน จะขอเป็นครูอาสาที่นี่ต่อไป เด็กทุกคนว่ายังไงครับ
ยังคอยห่วงห่วง คือเพียงหลวง ที่ห่วงใยเรา นาทีแห่งฝัน วันนี้ที่บ้านเรา เพียงหลวงของเรา เพียงหลวงของไทย
โครงการโรงเรียนเพียงหลวงเป็นโครงการในพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่พระองค์ทรงห่วงใยต่อสภาพปัญหา โดยเฉพาะเรื่องการศึกษากับเด็กพื้นที่ชนบทที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดาร โดยมีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการ ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน น้อมนำมาปฏิบัติ ภายใต้แนวความคิด มอบโอกาสพัฒนาศักยภาพเด็ก และคุณภาพชีวิตของเด็ก และครอบครัว ให้มีความพร้อม มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ซึ่งปัจจุบันโครงการโรงเรียนเพียงหลวงมีทั้งหมด สิบแปด แห่ง
หน้าที่แห่งนี้
ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนเพียงหลวงในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนี้ให้สำเร็จและเป็นไปตามเป้าหมายเพื่อพัฒนาให้พวกเขาเป็นพลังเป็นอนาคตของชาติต่อไป
เพียงหลวงของเรา เพียงหลวงพ้องไทย ปณิธานสืบสานความดี ประเพณีวิธีปัญญา เทียนสองทางสร้างการศึกษา เพียงหลวงจากฟ้า เพียงหลวงของไทย